สำหรับ ความหวังของ คนเลี้ยงวัวนะครับ ประคบประงมกันมาเก้าเดือนกว่านะฮะ ลืมตาดูโลกครับ ว่าจังได้บักละ เอ๊ะ หูคือเต็มดีแต่ว่า ไอ้เรื่องหลกไหม อ่ะ สิว่าจังไดดีครับ เอาสิว่าจังไดดี ตัวเถิกครับพี่น้อง เลี้ยงเชียงครึ่ง อ่ะแม่มันหวงแน่ แม่หวงลูกครับ เมื่อเป็นยังครับธรรมชาติของสัตว์ นะครับดูโค้งเก่าครับ ตัวเถิกด้วยครับ ตัวเถิกครับ พอมันสือว่าบักหางไฟ งัวพญางาครับงัวเถิกพญางา ผสมโต นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าชัดเจนครับเพิ่งออกมาได้บ่จักชั่วโมงเองครับ ถือว่าแข็งแรงมาก ไปเร็วไปเร็วไปเร็วจะไปพุ่น ครับ ต้องรอสักสักเดือนครับ สักเดือนสักสองเดือนเขาก็จะสดชื่นขึ้นกว่านี้ กะเบื้องจากสีแล้วกะ น่าจะไปทางแม่ครับ แม่ นมยังตึงเลย <laughs> นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็แห้งโรคไข้หลาย จักเสียจังใดพี่น้อง หุ่นตัวหนึ่งครับตัวนั้นผึ่งมืออนที่เอิญเพิ่นว่าเข็มเข็มมาตำ เอิญเพิ่นมาผสมเข็มครับ กะบริการหมอหม่อมคือเขาแหละครับ ก่อนครับตอนนั้นขึ้นแล้วครับ ขันไปมีน้ำใสๆออกก้นแล้วครับ ส่วนตัวบุญกับตังทองคือกันครับผมว่าบ่น่าจะเกินเดือนหน้า ใช่ละ ตัวบุญครับตัวสีขาว เป็นลูกของตัวนี้ครับ ท่านครับ ท้อง น่าจะประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับตอนเจ็ดเดือนกว่า พออะไรเหลือก็แม่ ครับ ตัวนี้ อ่ะโชว์ของจะน้อยครับ เอาน้ำกลนมาแล้วมาดิ อย่ามาอย่ามามันคู่สามันที่ตกสา ไปไปขึ้นไปหาแม่ลูกไปไปไปขึ้นไปหาแม่ไป อย่าสะดือปะนั่น มันก็ออกพอท่านได้พ่อมืออยู่จังไดดื้อแต่มาเนี่ย ที่ตกสามันที่ตกสาไปไปทั้งคุณ นี่ครับ นี่ลูกของตัวนั้นครับ พี่สาวของตัวนี้ นะครับ ประมาณเจ็ดเดือนครับทองครับ พ่อด้วยกัน พ่อยังงาคือกันครับ ครับ เพียงกับสิเหมือนแล้วล่ะพี่น้อง พอไปพอไปมันจะตกมันจะตกมันจะตก อ่าผมคุ้มมั่วหน่อยกันมันจะตกสาครับพี่น้องเนี่ย มันจะมาเล่นน้ำสายน้ำสา <laughs> มันจะมาเล่นน้ำสาแล้ว